วันนี้จะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ <laughs> ไอ้ลูกเขยก็ลูกสาวนะคะเขามาส่งนะคะ ส่งที่ airport ค่ะ โอเค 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 ไปโอเค ถึง airport แล้วนะคะ ต้นตุตัดบ่เรียกต้นตุตัดเนาะ กลับบ้านแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วเด้อคุณเห็นว่าเขาใหายยังเนาะนี่เห็นนะ ไปแนวไปแนว เห็นปะ นะ เห็นบ่เห็นบ่ค่ะพี่น้องสนามบินเจนี้จะไปโตเกียวแล้วนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ change money ก่อนเนอะเดี๋ยวนี้ไป change money ก่อน เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้สิไปแลกสตังค์ก่อนเด้อสตังค์นี้ยังเหลืออยู่ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ ตึ๊ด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  วันนี้กลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> เห็นว่าเห็นว่า ทีนี้สิแลกตังค์แป๊บนึง ตึ๊ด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  change money หน่อยเห็นนะ แลกตังค์เลยนะแลกตังค์ พี่น้องเบิ่งเด้อ เห็นนะ แม่ยาลูกสะใภ้เด้อค่ะเขาให้มา แม่ยาลูกสะใภ้เขาให้มาเด้อค่ะเนี่ยเห็นว่าเอ้ยคักเนาะ ดีแท้ๆเลย <laughs> ตอนนี้อยู่ไอสนามบินตนตุตัดเด้อค่ะ อยู่เกาะนิวแคลิโดเนียเด้อค่ะพี่น้องอยู่เกาะนิวแคลิโดเนียเด้อค่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ <laughs> เดี๋ยวนี้ change money little นี่ money little อยู่ จิกว่าโอ้ย no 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 no
For you.
นี่ change เดี๋ยว
Change for you.
นี่ก็ have little little อยู่นะ have little พาสปอร์ต เบิ่งนี่ให้เงินนี่ละเบิ่งนี่เนี่ยเบิ่งก็ให้เงินเนี่ย
Hello. A movie like this.
<laughs> Merci beaucoup merci beaucoup ไอโอเคเด้อ เดี๋ยวเจอกันโตเกียว